เอ้สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะ ซองมาม่า Taro นะครับนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา นี่ taro เขาทำเส้นปลามานะออกมาสองรสนะ นี่ราคา สามสิบเก้า บาทนะเดี๋ยวจะมาแกะดูว่ามีอะไรบ้างนะเขาจัดว่าราคาแรงอยู่ โอเค ไป อ่ะโอเคครับมามาดูนะเขาออกมาสองรสนะครับ ก็มีรสเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับนี่ซองชมพู แล้วก็ รส ต้มยำกุ้งน้ำข้นนี่ซองสีแดงนะครับนะก็ราคา สามสิบเก้า บาทนะเดี๋ยวมาดูภายนอกก่อนก็เป็นซองเมทัลไลท์นะเงางามนะครับ สมกับราคาพรีเมียม เหลือเกินนะครับอ่ะอันนี้เขายังมีเขียนโฆษณาว่า อร่อยได้ประโยชน์ไม่ต้องเติมเนื้อสัตว์นี่โปรตีน แปด กรัม แล้วก็ กลูเตนฟรีด้วย ซองนี้ทั้งหมดหนัก สี่สิบเจ็ด กรัมนะเดี๋ยวลองผมหยิบมาม่าอันอื่นนะอ่ะมาม่า อันอื่นมานะครับ นะอันนี้หนัก เอ่อเจ็ดสิบห้า กรัมนะก็หนักกว่านะครับแต่ว่ามีโปรตีน หก กรัมโอเคก็ ถ้าเทียบกับน้ำหนักทั้งหมดแล้วก็จำนวนโปรตีนที่ได้ก็ตัวนี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะเริ่มจากต้มยำกุ้งน้ำข้นก่อนละกัน โอเคเรามาแกะ ซองต้มยำกุ้งน้ำข้นกันนี่เขาก็มี วีคัตมาให้นะแกะง่ายนะ วีคัต สองด้านนะโอเค นะครับ อ๋อก็ ฉีกง่ายอยู่โอ้ ฉีกง่าย นะครับไม่เหนียวมาก โอเค อ่าเส้นก็จะเป็นโอ้ คล้ายๆเส้น taro เลยนะครับที่เราคุ้นเคย อันนี้เป็นซองอันนี้เป็นถ้วยของต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ ลองชิมเส้น ดูซิว่ากินได้ไหมเหมือนของเหมือน taro หรือเปล่า อืม กินกินก็เหมือน taro เลยนะครับแล้วก็ รสชาติ คล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะ มีความเหนียวและดิบกว่านะก็คือ กินเล่นไม่ได้นะกินเล่นไม่ได้นะไม่ค่อย จืดๆนะครับ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นซองเครื่องปรุงนี่แพ็คมาให้อีกชั้นหนึ่งที่ฉีก โอเค นะก็จะมี มีซองน้ำมัน นี่เป็นซอง อะไรเนี่ยซองอ่าพวกผักนี่ก็น่าจะเป็นซอง เครื่องต้มยำเขา กลิ่นต้มยำก็ขึ้นมาเลยนะครับ มีกุ้ง มีกุ้งสองตัวนะครับเล็กๆ โอเคซอง น้ำมัน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับต้มยำอ่ะไป เย็นตาโฟนะครับนี่ซองต้มยำ ก็จะเป็น ถ้วยมีหยักอ่ะมาซอง เย็นตาโฟบ้างนะครับเย็นตาโฟหม้อไฟ นะค่อนข้างซองก็ค่อนข้างแกะง่ายอ่าไม่ เหนียวนะไม่หงุดหงิดอารมณ์เสีย อ่ะเส้นก็เออเหมือนกัน อ่าเส้นเหมือนกันเลยนะไม่ได้มีอะไรแตกต่างอ่ะโอ้ เย็นตาโฟ ซองเครื่องปรุงใหญ่มาก นะถ้าจะ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ อ๋อแกะผิดขอโทษ <laughs> มีพีคัตอีกด้านหนึ่งนะครับโอ้ยขาดแต่ซองเย็นตาโฟก็จะ ให้มา เออจับจับนี่น่าจะเป็นน้ำซอสเย็นตาโฟเลยนะครับ ก็ผัก อ่ะโอเค ใส่ผักก่อน นี่ของเย็นตาโฟก็ จะมีอะไรเนี่ย ชิมก่อน ไม่รู้เหมือนกันตะไคร้เหรอ ตะไคร้แห้ง อ่ะ ก็ผักเขียวๆผักต้นหอมผักชีเหมือนกันอ่ะ นี่มา ตัวซอสนะครับเขามีสองซองนะมีซอสมีซองซอสที่ใหญ่กว่าแล้วก็ ซองผัก อ่ะหน้าตาก็ จะประมาณนี้สำหรับตัว เย็นตาโฟนะครับโอเค บอกวิธีปรุงอยู่นะก็เดี๋ยวผมจะทำโดยวิธีไมโครเวฟนะอันนี้เขาบอกให้ใส่น้ำคลุกคลิกนะก็จะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับจะเป็นแบบ สูตรคลุกคลิกโอเคพร้อมใส่น้ำแล้วก็เข้าไมโครเวฟได้เลย สามนาทีแปดร้อยวัตต์สามนาที อ่ะโอเคนะครับไปเข้าเวฟมาละนะก็นี่เดี๋ยวอันนี้เย็นตาโฟอันนี้ ต้มยำอ่ะเดี๋ยวรอ ต้มยำนี้นิดนึงก่อนอ่ะ เพราะว่าเย็นตาโฟทำก่อนนะคนคนคนเมื่อกี้ไม่ได้คน นะกิน กินก็โอเคนะครับหอมอยู่ โอเคหน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่สำหรับเย็นตาโฟหม้อไฟ ชิมน้ำก่อน อืมก็ออกเปรี้ยวๆนิดนึง นะครับสำหรับเย็นตาโฟ อันนี้ผมใส่หมดซองเลยนะ ติดแรงเปรี้ยวๆแล้วก็เผ็ดปลายๆอ่ะ ตัวเส้นก็มีความหนึบๆอยู่นะครับก็จะดีกว่า เส้นเปล่าหน่อยก็จะนิ่มขึ้น อืมก็ โอเคนะครับนะไม่แย่นะได้ ครับเย็นตาโฟอ่ะเดี๋ยวเรามาต้มยำบ้างเออต้มยำนี่พอคลุกเสร็จแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้อ่ะ สีประมาณนี้ หอมอยู่โอ้หอมเครื่องต้มยำอยู่อ่ะลองชิมน้ำก่อน รู้สึกว่าเย็นตาโฟจะ เข้มข้นกว่านะต้มยำนะหรือว่ากินเย็นตาโฟก่อนไม่รู้ต้มยำเลยจืดเลย กินเย็นตาโฟแล้วมากินอันนี้แบบ ต้มยำแบบ อ่อนไปเลย นะครับนะไม่เข้มข้นเท่า ตัวเย็นตาโฟเลยนะเย็นตาโฟแบบจัดกว่าเหมือนเย็นตาโฟจะเข้มข้นกว่าต้มยำนะครับนะต้มยำนี้จางไปเลยนะเบาบางไปเลยนะครับผมโอเค ก็ ขอจบ การรีวิว unpack ของ มาม่าเอ้ยไม่ใช่เส้นปลานะเส้นปลา taro เท่านี้นะครับนะก็สามสิบเก้าบาทลองไปหา ซื้อกินได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับผมนะก็ เมื่อวานโดนหวยกินก็มากินมาม่าเส้นปลากันนะครับนะสามสิบเก้าบาทก็อยู่จัดอยู่ในหมวดมาม่าพรีเมียมนะครับผมโอเค ส่วนสำหรับผม ชอบก็น่าจะเป็นเย็นตาโฟนะน่าจะรส เข้มข้นกว่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมขอตัวไปสักสองห่อให้หมดก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ